เช้าวันนั้นดวงอาทิตย์เริ่มไต่ระดับขึ้นสู่ท้องฟ้าแต่สายลมยามเช้ายังคงพัดเอื่อยๆโอบล้อมสรรพสิ่งด้วยความเย็นสบายลุงสมชายชายวัยกลางคนร่างท้วมที่แผ่นหลังเริ่มโค้งเล็กน้อยตามวัยและการทำงานหนักมาทั้งชีวิตกำลังเตรียมตัวขี่รถมอเตอร์ไซค์คู่ใจออกไปตลาดสดเทศบาลเขามักจะไปจ่ายตลาดด้วยตัวเองเสมอเพราะชอบที่จะได้เห็นและเลือกสรรผักปลาสดใหม่ด้วยตาตัวเองมากกว่ารถมอเตอร์ไซค์ฮอนด้าเวฟคันเก่าที่ผ่านร้อนผ่านหนาวมาด้วยกันนานหลายปีถูกสตาร์ทเครื่องอุ่นไว้เรียบร้อยแล้วหมวกกันน็อกถูกหยิบขึ้นมาถือไว้ในมือ กระเป๋าสตางค์ใบเก่าถูกสอดเก็บไว้ในกระเป๋าหลังกางเกงอย่างคุ้นชิน หลังจากบอกลาภรรยาคู่ทุกคู่ยากลุงสมชายก็เคลื่อนรถออกจากบ้านลัดเลาะไปตามถนนสายเล็กๆในจังหวัดนครปฐมที่ปกติแล้วจะเงียบสงบและไม่วุ่นวายแต่ทว่าวันนี้บรรยากาศกลับดูแตกต่างไปจากทุกวันที่สี่แยกแห่งหนึ่งใกล้กับสำนักงานเทศบาลจู่ๆก็มีการตั้งด่านตรวจแต่ทว่ามันไม่ใช่ด่านตรวจตามปกติที่เขาเคยเห็นมันเป็นเพียงกลุ่มชายในเครื่องแบบตำรวจที่ดูเหมือนจะขาดอุปกรณ์มาตรฐานที่ควรจะมีไม่มีป้ายผ้าบอกรายละเอียดการตั้งด่านไม่มีกรวยยางสะท้อนแสงวางเป็นแนวมีเพียงชายฉกรรจ์ไม่กี่คนที่สวมเสื้อกั๊กตำรวจจราจรและยืน ณทำหน้าตาเรียบเฉยลุงสมชายชะลอรถและจอดรอคิวเช่นเดียวกับประชาชนคนอื่นๆเขารู้สึกสบายใจเพราะเอกสารสำคัญเกี่ยวกับรถทุกอย่างมักจะพกติดตัวไว้เสมอแต่โชคร้ายที่วันนั้นสมุดทะเบียนรถหรือเล่มเขียวของเขาดันลืมไว้ที่บ้านเขาอธิบายเรื่องนี้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจอย่างสุภาพนอบน้อมถึงขั้นเสนอตัวว่าจะขี่รถกลับไปเอาที่บ้านซึ่งอยู่ไม่ไกลแต่แทนที่จะได้รับการเขียนใบสั่งตามขั้นตอนปกติกลุ่มตำรวจนอกรีตกลับเรียกเงินสินบนจากเขาเป็นจำนวน สองพัน บาทเพื่อให้เรื่องจบลงอย่างรวดเร็ว ลุงสมชายเริ่มรู้สึกกระสับกระส่ายนี่ไม่ใช่วิธีการทำงานของตำรวจที่ดีที่เขาเคยรู้จักเขาพยายามประท้วงอย่างนุ่มนวลบอกว่าตนเองพร้อมที่จะรับใบสั่งหากทำผิดจริงและเป็นไปตามขั้นตอนของกฎหมายทว่าคำตอบที่ได้รับกลับเป็นเพียงสายตาที่เย็นชาและคำพูดที่เร่งเร้าให้ยอมจ่ายเงินแต่โดยดีศีรษะของเขาเริ่มปวดตุบๆความร้อนเผาแล่นขึ้นมาจุกที่หน้าอกหลังจากเวลาผ่านไปหลายนาทีบรรยากาศณจุดตั้งด่านเริ่มทำให้ลุงสมชายอึดอัดใจมากขึ้นเรื่อยๆกลุ่มตำรวจนอกรีตพวกนั้นดูไม่มีทีท่าว่าจะปฏิบัติตามขั้นตอนของกฎหมายที่ถูกต้อง แม้แต่น้อยพวกเขายังคงกดดันและบีบบังคับให้ลุงสมชายยอมจ่ายเงินเพื่อเป็นทางลัดออกจากปัญหา ด้วยน้ำเสียงเย็นชาแต่แฝงไปด้วยแรงกดดันตำรวจคนหนึ่งซึ่งดูเหมือนจะเป็นหัวหน้ากลุ่มพูดขึ้นว่าถ้าลุงจ่ายตรงนี้ก็จบไม่ต้องเสียเวลาไปโรงพักให้ยุ่งยากแต่ลุงสมชายยังคงยืนกรานในหลักการของตนเขาปฏิเสธการกระทำเยี่ยงนี้อย่างแข็งขันโดยเฉพาะเมื่อมันถูกกระทำโดยผู้ที่ควรจะเป็นผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ลุงสมชายพยายามอธิบายอีกครั้งว่าเขาไม่ได้ขัดข้องเลยหากจะต้องได้รับใบสั่งตราบใดที่มันเป็นไปตามกฎระเบียบที่ถูกต้องเขายังเสนอตัวอีกครั้งว่าจะขี่รถกลับไปเอาสมุดทะเบียนรถที่บ้านซึ่งอยู่ห่างจากด่านไม่ถึงห้าร้อย เมตรด้วยซ้ำแต่น่าเสียดายที่คำขอและคำอธิบายของเขาไม่เป็นผล แรงกดดันกลับยิ่งเพิ่มทวีคูณเงินจำนวน สองพัน บาทยังคงถูกยัดเยียดให้เป็นทางออกที่รวดเร็วและไม่รู้ว่าพวกเขาไปเอาความคิดมาจากไหนว่ามันเป็นวิธีที่มีประสิทธิภาพมากกว่าท่าทีของกลุ่มตำรวจเริ่มแข็งกร้าวและหยิ่งผยองขึ้นเรื่อยๆทำให้ลุงสมชายรู้สึกเหมือนไม่ได้กำลังเผชิญหน้ากับเจ้าหน้าที่ผู้รักษากฎหมายแต่เป็นเหมือนนักเลงข้างถนนมากกว่าความคับข้องใจเริ่มฉายชัดบนใบหน้าของชายชราเขาคิดไม่ตกว่าในยุคสมัยนี้แล้วยังคงมีเจ้าหน้าที่ที่ใช้ตำแหน่งหน้าที่ในทางที่ผิดและทำลายกฎเกณฑ์ที่ตนเองควรจะยึดถืออย่างสูงสุด ศีรษะของเขาปวดหนึบหน้าอกร้อนรุ่มและอารมณ์ก็เริ่มปั่นป่วนแต่เขารู้ดีว่าการต่อต้านด้วยกำลังหรือการโต้เถียงที่รุนแรงขึ้นมีแต่จะทำให้สถานการณ์เลวร้ายลงเขาจึงเลือกที่จะทำในสิ่งที่สุขุมที่สุดนั่นคือการโทรศัพท์หาลูกชายของเขาอาร์มทหารหนุ่มหน่วยรบพิเศษแห่งกองทัพบกไทยผู้ซึ่งเป็นที่รู้จักในเรื่องของความซื่อตรงและไม่ชอบความไม่ถูกต้อง เมื่อปลายสายรับโทรศัพท์ลุงสมชายก็อธิบายสถานการณ์ด้วยน้ำเสียงที่พยายามควบคุมให้สงบที่สุดแม้ว่ามันจะสั่นเครืออยู่บ้างอาร์ม ช่วยพ่อหน่อยตอนนี้พ่อโดนจับอยู่ที่ด่านแถวเทศบาลแต่ดูเหมือนจะเป็นด่านเถื่อนเขาเรียกเงินพ่อทั้งๆที่พ่อบอกแล้วว่าพร้อมจะรับใบสั่งอาร์มซึ่งในขณะนั้นกำลังพักผ่อนจากการฝึกซ้อมรบอย่างหนักตอบกลับมาด้วยน้ำเสียงที่จริงจังในทันที เมื่อได้ยินว่าพ่อของตนกำลังถูกข่มขู่รีดไถโดยตำรวจนอกรีดเลือดของนักรบในกายเขาก็เริ่มเดือดพล่านแต่ถึงกระนั้นเขาก็ยังคงความเยือกเย็นไว้ได้พ่อครับพ่อรออยู่ตรงนั้นนะอย่าให้เงินพวกมันเด็ดขาดเดี๋ยวผมจะรีบไปเดี๋ยวนี้โดยไม่พูดอะไรไปมากกว่านั้นอาร์มลุกขึ้นพรวดสวมหมวกกันน็อกและสตาร์ทรถมอเตอร์ไซค์วิบากคู่ใจของเขาทันทีชุดลายพรางสีเขียวของทหารยังคงอยู่บนร่างกายของเขา เขารู้ดีว่านี่ไม่ใช่แค่เรื่องส่วนตัวของครอบครัวแต่มันคือเรื่องของศักดิ์ศรีของประเทศชาติเรื่องของความยุติธรรมและเรื่องที่ว่าใครกันแน่ที่สมควรถูกเรียกว่าผู้รักษากฎหมายและในวันนี้เขาจะเป็นคำตอบสำหรับคำถามนั้นเองท่ามกลางแสงแดดตอนสายที่เริ่มแผดจ้าอาร์มบิดคันเร่งรถมอเตอร์ไซค์วิบากของเขาพุ่งทะยานไปตามถนนสายเล็กๆของเมืองล้อรถที่เต็มไปด้วยฝุ่นบดขยี้ความเงียบสงบของอากาศทิ้งไว้เพียงกลุ่มควันบางๆเบื้องหลังจังหวะการเต้นของหัวใจเขาราวกับจะประสานเป็นหนึ่งเดียวกับเสียงท่อไอเสียของรถมันรวดเระ ว่ารุนแรงและเต็มไปด้วยความมุ่งมั่นชุดลายพรางสีเขียวของนักรบหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษหรือที่รู้จักกันในนามนักรบหมวกแดงยังคงห่อหุ้มร่างกายของเขาบ่งบอกว่าเขาไม่ได้มีเวลาแม้แต่จะเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนที่จะรีบมุ่งหน้ามายังที่เกิดเหตุ ในใจของเขาความตั้งใจนั้นแน่วแน่นี่ไม่ใช่แค่เรื่องของพ่อเขาแต่เป็นเรื่องของหลักการจะต้องไม่มีที่ว่างสำหรับการรีดไถบนแผ่นดินนี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อมันถูกกระทำโดยผู้ที่ควรจะปกป้องประชาชนเมื่อเข้าใกล้ที่เกิดเหตุอามองเห็นกลุ่มประชาชนที่กำลังถูกตรวจค้นทีละคนโดยกลุ่มตำรวจนอกรีดอยู่ไกลๆท่าทีของพวกเขาดูรีบร้อนและไม่เหมือนการตั้งด่านอย่างเป็นทางการที่มักจะมีขั้นตอนที่ชัดเจนบรรยากาศกลับดูคล้ายกับตลาดมืดมากกว่าประชาชนถูกบังคับให้จ่ายเงินจำนวนหนึ่งโดยไม่มีหลักฐานการกระทำความผิดที่ชัดเจน สายตาของเขากวาดมองร่างของลุงสมชายท่ามกลางผู้คนเหล่านั้นทันทีเมื่อพบแล้วเขาก็จอดรถอย่างรวดเร็วและเดินเข้าไปหา พ่อเป็นอะไรไหมครับเขาถามสั้นๆแต่หนักแน่นพร้อมกับมองพ่อของเขาด้วยสายตาที่กังวลแต่ยังคงควบคุมอารมณ์ไว้ได้ลุงสมชายพยักหน้าช้าๆใบหน้าของเขาดูเหนื่อยล้าและขุ่นเคืองพ่อบอกพวกเขาแล้วว่าจะรับใบสั่งแต่พวกเขาก็ยังจะเอาเงินให้ได้เขาพูดเสียงกระซิบอำตบไหล่พ่อเบาๆเพื่อเป็นกำลังใจจากนั้นก็ยืนตัวตรงเตรียมพร้อมที่จะเผชิญหน้ากับกลุ่มตำรวจที่ยังคงยืนทำท่าทางหยิ่งผยองด้วยฝีเท้าที่มั่นคงอามเดินเข้าไปหาตำรวจคนหนึ่งที่ดูเหมือนจะเป็นหัวหน้ากลุ่มชายร่างสูงใหญ่คนนั้นมีชื่อว่าจ่าสิทธิ์ โดยไม่พูดพร่ำทำเพลงอามถามขึ้นทันทีทำไมถึงเรียกเงินพ่อผม สองพัน บาทครับ ในเมื่อออกใบสั่งตามกฎหมายก็ได้น้ำเสียงของเขาเรียบเฉยแต่แฝงไปด้วยความโกรธที่ถูกสะกดกลั้นไว้ จาสิทธิ์มองอามด้วยสายตาเย็นชาแล้วตอบกลับด้วยน้ำเสียงเย้ยหยันนี่มันเรื่องของตำรวจไม่ใช่เรื่องของแกเมื่อได้ยินคำตอบนั้นอาไม่ได้แสดงอารมณ์โกรธเกรี้ยวออกมาแต่แววตาของเขากลับคมปลาบขึ้นเขารู้ว่านี่คือจุดเริ่มต้นของการต่อสู้ที่แท้จริงไม่ใช่แค่การต่อสู้ด้วยกำลังแต่เป็นการต่อสู้ทางศีลธรรมและกฎหมายอาไม่ถอยห่างจากสายตาคมกริบของจาสิทธิ์แม้แต่น้อยเขายังคงยืนตัวตรงด้วยท่วงท่าที่บ่งบอกถึงประสบการณ์หลายปีในโลกของทหารแววตาของเขาชัดเจนไม่เปิดช่องว่างสำหรับการประนีประนอมหรือต่อรองใดๆแต่จาสิทธิ์ดูเหมือนจะจงใจยั่วยุอารมณ์ของอาร์มด้วยท่าทีเย็นชาและคำตอบที่แดกดันข้าบอกแล้วไงว่านี่มันเรื่องของพวกข้าอย่ามายุ่งเขาพูดพลางยิ้มมุมปากอย่างเย่อหยิ่งราวกับจะดูถูกการมีอยู่ของอาร์มในฐานะทหารคนหนึ่งแต่ยิ่งจาสิทธิ์พยายามกดดันด้วยน้ำเสียงที่หยาบคายมากเท่าไหร่ความโกรธของอาร์มก็ยิ่งถูกอัดแน่นอยู่ภายในอกมากเท่านั้นเขาไม่ใช่คนที่ถูกยั่วยุได้ง่ายแต่เขาก็จะไม่นิ่งเฉยเมื่อเห็นการใช้อำนาจในทางที่ผิดซึ่งกระทำโดยคนอย่างจาสิทธิ์ด้วยน้ำเสียงที่ต่ำแต่เต็มไปด้วยการเน้นย้ำอาร์มพูดว่า คุณคิดผิดแล้วถ้าคิดว่าผมจะยืนดูเฉยๆปล่อยให้พ่อผมถูกรีดไถนี่คือความรับผิดชอบทางศีลธรรมของผมน้ำเสียงของเขาสงบแต่แฝงไปด้วยอารมณ์ที่ลึกซึ้งจสิทธิ์ที่เริ่มหงุดหงิดเพราะไม่สามารถทำให้อาร์มถอยได้เริ่มแสดงท่าทีก้าวร้าวเขาเดินเข้ามาใกล้อาร์มอีกหนึ่งก้าวแล้วด้วยการเคลื่อนไหวที่รวดเร็วเขาก็ปล่อยหมัดตรงเข้าที่ใบหน้าของอาร์มหมัดนั้นหนักและไม่คาดฝันพอที่จะทำให้อาร์มเซถลาไปชั่วขณะ ชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์ต่างพากันนิ่งอึ้งขณะที่ตำรวจนอกรีตคนอื่นๆเพียงแค่หัวเราะเบาๆราวกับกำลังเพลิดเพลินกับการแสดงแต่สำหรับอาร์มแล้วเขายังไม่ยอมแพ้เขาลุกขึ้นยืนอย่างช้าๆเช็ดคราบเลือดบางๆที่มุมปากโดยไม่พูดอะไรสักคำเมื่อจ่าสิทธิ์เดินเข้ามาใกล้อีกครั้งด้วยท่าทางคุกคามเขาพยายามจะเตะอาร์มเข้าที่ช่องท้องแต่คราวนี้อาร์มเตรียมพร้อมแล้วเขาขยับตัวไปด้านข้างเล็กน้อยปัดป้องกันเตะนั้นและด้วยปฏิกิริยาตอบสนองและความเยือกเย็นที่ฝึกฝนมาอย่างดีเขาสามารถป้องกันการโจมตีต่อเนื่องจากจ่าสิทธิ์ได้ วินาทีนั้นเองบรรยากาศณด่านตรวจก็เปลี่ยนไปมันไม่เหมือนด่านตรวจธรรมดาอีกต่อไปแต่กลับคล้ายกับสมรภูมิรบระหว่างความถูกและความผิดระหว่างการบังคับใช้กฎหมายกับการใช้อำนาจในทางมิชอบ อาร์มยังไม่ได้ตอบโต้กลับด้วยกำลังแต่แววตาของเขาก็เพียงพอแล้วที่จะยืนยันได้ว่านี่เป็นเพียงแค่การเริ่มต้นเท่านั้นอาร์มหยุดนิ่งอยู่ครู่หนึ่งควบคุมลมหายใจที่เริ่มถี่กระชั้นร่างกายของเขายังคงอยู่ในท่าเตรียมพร้อมกล้ามเนื้อทุกส่วนเกร็งแน่นพร้อมที่จะตอบสนองทุกการเคลื่อนไหวของจสิทธิ์ใบหน้าของเขายังคงเรียบเฉยแม้ว่าแววตาในตอนนี้จะเต็มไปด้วยความโกรธที่ถูกสะกดกลั้นไว้เขายังไม่อยากจะเริ่มต้นการต่อสู้แต่เขาก็จะไม่ยอมรับการปฏิบัติที่หยาบคายเช่นนี้ไปเรื่อยๆหลังจากเช็ดเลือดที่มุมปากด้วยหลังมือ อาร์มก็ยืนตัวตรงอีกครั้งสายตาของเขาไม่เคยละไปจากจาสิทธิ์เขารู้ดีว่าชาวบ้านทุกคนและเพื่อนตำรวจนอกรีตของจาสิทธิ์กำลังจับตามองอยู่แต่นั่นกลับทำให้เขาตัดสินใจแน่วแน่ยิ่งขึ้นที่จะเปิดโปงความจอมปลอมเบื้องหลังด่านเถื่อนแห่งนี้ จาสิทธิ์ดูเหมือนจะยิ่งหงุดหงิดมากขึ้นเมื่อเห็นความสงบนิ่งที่ไม่สั่นคลอนของอาร์มด้วยฝีเท้าที่กระทืบลงบนพื้นอย่างแรงเขาเดินเข้ามาใกล้อีกครั้งและพยายามเตะอาร์มจากด้านข้างแต่ปฏิกิริยาตอบสนองของทหารหน่วยรบพิเศษนั้นเฉียบคมเกินกว่าจะประมาทได้อาร์มปัดป้องกันเตะด้วยท่อนแขนซ้ายแล้วถอยหลังหนึ่งก้าวเพื่อรักษาสมดุลมึงคิดว่ากูกลัวมึงเหรอจาสิทธิ์ตวาดลั่นใบหน้าของเขาเริ่มแดงก่ำด้วยอารมณ์แต่อาร์มไม่ได้ตอบเขาเพียงแค่จ้องมองจาสิทธิ์กลับไปราวกับจะให้เวลาอีกฝ่ายได้สำนึกผิดด้วยตัวเองก่อนที่ทุก ก็ยังจะเลวร้ายไปกว่านี้แต่จสิทธิ์ไม่ได้เรียนรู้เลยคราวนี้เขาเหวี่ยงหมัดเข้าที่หน้าอกของอาร์มด้วยแรงที่มากกว่าเดิมการเคลื่อนไหวนั้นรวดเร็วพอที่จะทำให้คนธรรมดาล้มลงได้แต่สำหรับอาร์มแล้วมันคือการโจมตีที่คาดเดาได้เขาสะบัดแขนปัดป้องอย่างแรงแล้วสวนกลับด้วยการผลักด้วยมือขวาที่หนักหน่วงพอที่จะทำให้จ่าสิทธิ์เซถอยหลังไป เป็นครั้งแรกที่สีหน้าของจ่าสิทธิ์เปลี่ยนจากหยิ่งผยองเป็นตกใจรอบๆตัวเขาบรรยากาศเริ่มตึงเครียดชาวบ้านบางคนเริ่มขยับตัวออกห่างขณะที่ตำรวจนอกรีตคนอื่นๆก็เริ่มมีท่าทีกระสับกระส่ายผมอดทนมามากพอแล้วในที่สุดอาร์มก็พูดขึ้นน้ำเสียงของเขาต่ำแต่เด็ดขาดแต่ถ้าคุณยังยั่วยุไม่เลิกผมก็จะจบเรื่องนี้เดี๋ยวนี้แววตาของเขาเปล่งประกายแห่งความมุ่งมั่นร่างกายของเขาพร้อมที่จะลงมือเขาไม่ได้ต้องการหาเรื่องแต่เขาจะไม่ยอมให้พวกที่ใช้อำนาจในทางที่ผิดอย่างจ่าสิทธิ์สร้างความเดือดร้อนให้ประชาชนตาดำๆต่อ ไปก้าวต่อก้าวอามเริ่มที่จะควบคุมสถานการณ์ไม่ใช่แค่ทางกายภาพแต่ยังรวมถึงทางศีลธรรมด้วยและจ่าสิทธิ์ผู้ซึ่งทะนงตนในศักดิ์ศรีจอมปลอมก็ดูเหมือนจะเพิ่งตระหนักได้ว่าวันนี้เขาอาจจะเลือกคู่ต่อสู้ผิดคนเสียแล้ว หลังจากที่อาร์มยืนยันว่าเขาจะไม่นิ่งเฉยอีกต่อไปจ่าสิทธิ์ก็ดูเหมือนจะถูกยั่วยุจนขาดสติใบหน้าที่ก่อนหน้านี้เต็มไปด้วยความหยิ่งผยองบัดนี้ได้เปลี่ยนเป็นความโกรธที่ลุกโชนเขามองว่าคำท้าทายของอาร์มคือการหยามหน้าต่อหน้าเพื่อนร่วมงานและชาวบ้านที่กำลังมุงดูอยู่ด้วยฝีเท้าที่กระทืบอย่างแรงและลมหายใจที่หอบกระชั้นจ่าสิทธิ์พุ่งเข้าหาอีกครั้งพร้อมที่จะโจมตีระลอกต่อไปคราวนี้เขาไม่ลังเลอีกแล้วด้วยการเคลื่อนไหวที่รวดเร็วและเต็มกำลังจ่าสิทธิ์เงื้อเท้าเตะเข้าที่ช่องท้องของอาร์มราวกับต้องการพิสูจน์ ห้าใครกันแน่ที่แข็งแกร่งกว่าแต่อาร์มซึ่งมีปฏิกิริยาตอบสนองที่ถูกฝึกฝนมานานหลายปีในหน่วยรบพิเศษสามารถคาดการณ์การโจมตีนั้นได้ เขาย่อตัวลงเล็กน้อยพร้อมกับบิดตัวไปด้านข้างทำให้ลูกเตะของจสิทธิ์พลาดเป้าและเสียหลักไปชั่วขณะในเสี้ยววินาทีนั้นอาร์มฉวยโอกาสสวนกลับด้วยการเตะด้วยเท้าขวาอย่างรุนแรงเข้าที่กรามของจสิทธิ์อย่างแม่นยำเสียงลมแหวกอากาศดังขึ้นอย่างชัดเจนเมื่อลูกเตะนั้นกระทบเป้าหมายตามมาด้วยร่างของจสิทธิ์ที่กระเด็นและล้มลงไปกองกับพื้นไม่มีเสียงโห่ร้องหรือเสียงเชียร์มีเพียงความเงียบที่หนักอึ้งปกคลุมทั่วบริเวณด่านตรวจชาวบ้านและตำรวจนอกรีตคนอื่นๆต่างมองอย่างไม่เชื่อสายตาจสิทธิ์ที่ก่อนหน้านี้มั่นใจในพระ และกำลังของตนเองบัดนี้กลับนอนกุมใบหน้าที่เริ่มบวมเป่งของตัวเองความเจ็บปวดฉายชัดบนใบหน้าแต่ยิ่งกว่านั้นคือความอับอายที่เริ่มกัดกินจิตใจ ในขณะเดียวกันอาร์มยังคงยืนตัวตรงไม่มีความตั้งใจที่จะโจมตีซ้ำเขายื่นมือซ้ายออกไปหาจสิทธิ์ไม่ใช่เพื่อเยาะเย้ยแต่เป็นสัญลักษณ์ว่าการต่อสู้นั้นสามารถจบลงได้อย่างมีศักดิ์ศรีผมไม่ได้มาเพื่อหาศัตรูอาร์มพูดด้วยน้ำเสียงเรียบเฉยแต่เปี่ยมด้วยความหมายแต่ผมก็จะไม่ยอมให้คุณกับเพื่อนๆของคุณเล่นตลกกับกฎหมายและขูดรีดประชาชนตาดำๆต่อไปสายตาของเขามองลึกลงไปในดวงตาของจาสิทธิ์ราวกับต้องการส่งสารที่ยิ่งใหญ่กว่าแค่เรื่องกำลังคุณคือผู้รักษากฎหมาย หน้าที่ของคุณคือปกป้องประชาชนไม่ใช่ข่มขู่พวกเอ ขาจสิทธิ์ไม่ได้ตอบอะไร เขาเพียงแค่มองมือของอาร์มที่ยังคงยื่นอยู่ตรงหน้าแล้วค่อยๆพยุงตัวเองลุกขึ้นโดยไม่แตะต้องความช่วยเหลือใดๆเบื้องหลังพวกเขาบรรยากาศเริ่มเปลี่ยนแปลงไปมันไม่ใช่สมรภูมิอีกต่อไป แต่เป็นจุดเริ่มต้นของการเปิดโปงความจริงที่ถูกปิดบังมานาน หลังจากที่จสิทธิ์พยุงตัวเองลุกขึ้นยืนได้ด้วยใบหน้าที่เริ่มมีรอยฟกช้ำและร่างกายที่อ่อนแรงบรรยากาศณด่านตรวจก็ยังไม่กลับสู่ภาวะปกติชาวบ้านที่ก่อนหน้านี้ทำได้เพียงเฝ้ามองโดยไม่กล้าส่งเสียงเริ่มแสดงปฏิกิริยาเสียงกระซิบกระซาบเล็กๆกลายเป็นเสียงวิพากษ์วิจารณ์อย่างตื่นเต้นในขณะเดียวกันตำรวจนอกรีตคนอื่นๆก็มีท่าทีกระสับกระส่ายไม่มีความมั่นใจเหมือนเมื่อช่วงเช้าอีกต่อไปพวกเขาเริ่มตระหนักแล้วว่าวันนี้ไม่ใช่แค่เรื่องด่านเถื่อนธรรมดาธรรมดาแต่เป็นการเผชิญหน้ากับคนที่จะไม่ยอมให้ความผิดถูกซุกไว้ไอ โต้พรมเครื่องแบบอาไม่ปล่อยให้เวลาเสียเปล่าเขาหยิบโทรศัพท์มือถือออกจากกระเป๋ากางเกงจากนั้นด้วยความสงบและมั่นคงเขากดเบอร์โทรศัพท์ไปยังสำนักงานจเรตำรวจ น้ำเสียงของเขาเรียบเฉยแต่ชัดเจนขณะที่อธิบายลำดับเหตุการณ์การตั้งด่านเถื่อนโดยไม่มีเอกสารอนุญาตการข่มขู่รีดไถประชาชนและการใช้อำนาจโดยมิชอบของกลุ่มตำรวจนอกรีตผมขอแจ้งเหตุการณ์ใช้อำนาจหน้าที่โดยมิชอบโดยเจ้าหน้าที่ตำรวจหลายนายที่อ้างชื่อสังกัดสถานที่เกิดเหตุคือสี่แยกหน้าสำนักงานเทศบาลพวกเขากำลังเรียกรับสินบนโดยอ้างเรื่องความผิดด้านเอกสารยานพาหนะเขาจบการสนทนาด้วยประโยคสั้นๆขอให้มาโดยด่วนผมจะรออยู่ที่นี่ไม่นานหลังจากนั้นเสียงไซเรนก็เริ่มดังขึ้นจากไกลๆรถยนต์ของหน่วยจเรตำรวจสองคันปรากฏขึ้นและมุ่งหน้ามายังที่เกิดเหตุอย่างรวดเร็วเมื่อมาถึงเจ้าหน้าที่นายหนึ่งชื่อสารวัตรวีระก้าวลงจากรถด้วยท่าทีที่เด็ดเดี่ยวสายตาคมกริบของเขากวาดมองไปทั่วบริเวณประเมินสถานการณ์อย่างรวดเร็วก่อนที่จะออกคำสั่งเขาเดินเข้าไปหาอามก่อนทำความเคารพเพื่อเป็นการให้เกียรติทหารของกองทัพแล้วถามสั้นๆแต่ตรงไปตรงมาคุณชื่ออะไรและเกิดอะไรขึ้นที่นี่ครับ อามตอบอย่างสงบอธิบายลำดับเหตุการณ์ทั้งหมดรวมถึงบทบาทของจ่าสิทธิ์และตำรวจนอกรีตคนอื่นๆในการรีดไถครั้งนี้จากนั้นสารวัตรวีระก็หันไปหาจ่าสิทธิ์และทีมของเขาเขาออกคำสั่งให้พวกเขาสลายการตั้งด่านแล้วสอบถามทีละคนถึงเหตุผลที่ตั้งด่านโดยไม่มีขั้นตอนที่เป็นทางการแต่คำตอบที่ได้มีเพียงความเงียบและสายตาที่ว่างเปล่าเป็นสัญญาณว่าพวกเขาทุกคนรู้ดีว่าได้ทำผิดกฎร้ายแรงไม่มีคำแก้ตัวใดๆหลุดออกมาจากปากของพวกเขาในที่สุดด้วยน้ำเสียงที่ดังและเด็ดขาดสารวัตรวีระก็ออกคำสั่งใส่กุญแจมือพวกเขาทั้งหมดนี่ คือการละเมิดวินัยร้ายแรงของสำนักงานตำรวจแห่งชาติตำรวจนอกรีตทีละคนถูกควบคุมตัวออกจากที่เกิดเหตุด้วยศีรษะที่ก้มต่ำและใบหน้าที่เต็มไปด้วยความสำนึกผิด สิ่งที่เริ่มต้นเหมือนวันธรรมดาวันหนึ่งบัดนี้ได้กลายเป็นฉากสุดท้ายของความหยิ่งผยองและการใช้อำนาจในทางที่ผิด กระบวนการสอบสวนจสิทธิ์และตำรวจนอกรีตคนอื่นๆดำเนินไปอย่างเข้มข้นที่สำนักงานจเรตำรวจห้องสอบสวนนั้นเรียบง่ายไม่มีของตกแต่งหรูหรามีเพียงโต๊ะไม้เก่าๆเก้าอี้พลาสติกไม่กี่ตัวและพัดลมเพดานที่หมุนช้าๆเพื่อไล่ความร้อนในตอนกลางวันภายในห้องนั้นความตึงเครียดแผ่ซ่านอย่างชัดเจนใบหน้าของจาสิทธิ์ดูหมองคล้ำร่างกายที่เคยเต็มไปด้วยความมั่นใจบัดนี้กลับดูอ่อนเปลี้ยเพลียแรงเขานั่งก้มหน้ามือถูกพันธนาการด้วยกุญแจมือและปากก็ไม่ยอมปริออกมาพูดอะไรขณะที่เพื่อนร่วมงานของเขาก็มีสภาพไม่ต่างกันนั่งเงีย เบนเป่าสากราวกับกำลังหาคำแก้ตัวที่ไม่มีวันหาเจอสารวัตรวีระผู้ซึ่งเป็นหัวหน้าชุดปฏิบัติการในที่เกิดเหตุได้กลายเป็นหนึ่งในพนักงานสอบสวนหลักของคดีนี้ด้วยสีหน้าที่จริงจังและน้ำเสียงที่ต่ำแต่เด็ดขาดเขาเริ่มซักถามถึงเหตุผลที่พวกเขาตั้งด่านเถื่อน ใครเป็นคนอนุญาตให้พวกคุณตั้งด่านแบบนี้เขาถามจสิทธิ์แต่คำตอบที่ได้เป็นเพียงเสียงพึมพำที่ไม่ชัดเจนและสายตาที่เลื่อนลอยสารวัตรวีระไม่ยอมแพ้เขายิงคำถามที่เจาะจงมากขึ้นทำไมถึงเรียกเงินจากประชาชนอะไรคือข้อกฎหมายที่รองรับการกระทำของพวกคุณแต่จสิทธิ์ยังคงนิ่งเงียบราวกับตระหนักดีว่าทุกคำตอบมีแต่จะทำให้สถานการณ์ของเขาย่ำแย่ลงในขณะเดียวกันชาวบ้านที่ถูกเชิญมาให้ปากคำในฐานะพยานก็ให้การที่เป็นประโยชน์อย่างยิ่งในการสนับสนุนรายงานของอาร์มพวกเขาเล่าว่ากลุ่มตำรวจนอกรีตปฏิบัติต่อพวกเขาอะ ย่างไร้ความปราณีบังคับให้จ่ายเงินเพื่อแลกกับการไม่ต้องถูกดำเนินคดีบางคนถึงกับยอมรับว่าไม่แน่ใจด้วยซ้ำว่ารถของตนเองทำผิดกฎจราจรจริงหรือไม่สิ่งที่พวกเขารู้คือถ้าไม่จ่ายเรื่องราวก็จะยุ่งยากกว่านี้ คำให้การเหล่านั้นยิ่งทำให้สถานการณ์ของจสิทธิ์และทีมของเขาเลวร้ายลงหลักฐานเริ่มแน่นหนาขึ้นเรื่อยๆและหลักฐานนั้นไม่ใช่แค่คำพูดแต่ยังเป็นความหวาดกลัวและความเสียหายที่เกิดขึ้นจริงกับประชาชนในขั้นตอนต่อไปเอกสารภายในของสำนักงานตำรวจแห่งชาติถูกนำมาใช้อ้างอิงถึงประมวลจริยธรรมและวินัยตำรวจกฎระเบียบเกี่ยวกับการห้ามตั้งด่านโดยไม่มีหนังสือสั่งการอย่างเป็นทางการการห้ามเรียกรับผลประโยชน์นอกเหนือกฎหมายรวมถึงบทลงโทษสำหรับการใช้อำนาจในทางที่ผิดทั้งหมดถูกอ่านให้ฟังอย่างชัดเจนจากสิทธิ์และตำรวจนะ กรีกคนอื่นๆทำได้เพียงนั่งฟังโดยไม่สามารถโต้แย้งได้พวกเขารู้ดีว่าครั้งนี้ไม่มีที่ให้หลบซ่อนอยู่เบื้องหลังยศหรือเครื่องแบบอีกต่อไปแล้วนี่คือจุดเปลี่ยนของชีวิตพวกเขาและจากวิธีที่สารวัตรวีรปิดการสอบสวนด้วยประโยคเย็นชาว่าเราจะส่งเรื่องต่อไปยังคณะกรรมการสอบสวนทางวินัยทุกคนก็รู้ดีว่าอนาคตในอาชีพตำรวจของพวกเขาได้จบสิ้นลงแล้ว การพิจารณาโทษทางวินัยของจ่าสิทธิ์และตำรวจนอกรีตคนอื่นๆถูกจัดขึ้นในเวลาอันรวดเร็วเนื่องจากมีหลักฐานและคำให้การที่ครบถ้วนสมบูรณ์การพิจารณาโทษครั้งนี้ถูกดำเนินการโดยคณะกรรมการจากสำนักงานจเรตำรวจด้วยกระบวนการที่โปร่งใสและเป็นไปตามกฎระเบียบที่บังคับใช้ห้องพิจารณาโทษที่เรียบง่ายแต่เต็มไปด้วยบรรยากาศที่เป็นทางการได้กลายเป็นสถานที่ตัดสินชะตากรรมของผู้ถูกกล่าวหาจ่าสิทธิ์และเพื่อนร่วมงานของเขาปรากฏตัวในสภาพที่ไม่ได้สวมเครื่องแบบอีกต่อไปซึ่งเป็นสัญลักษณ์ว่าพวกเขาได้ถูกถอดถอนอำนาจในฐานะผู้รักษา หากฎหมายแล้วตลอดการพิจารณาข้อเท็จจริงทั้งหมดที่รวบรวมได้ระหว่างการสอบสวนถูกนำมาอ่านอย่างละเอียดคำให้การของพยานรายงานภาคสนามของสารวัตรวีรวมถึงหลักฐานอื่นๆได้กลายเป็นพื้นฐานที่หนักแน่นในการตัดสิน จสิทธิ์พยายามแก้ต่างโดยอ้างว่าการกระทำนั้นเป็นไปตามความคิดริเริ่มของเพื่อนร่วมงานและแรงกดดันจากสภาพแวดล้อมในการทำงานแต่ข้อโต้แย้งของเขาก็พังทลายลงอย่างง่ายดายเพราะไม่มีเหตุผลที่ชอบด้วยกฎหมายมารองรับไม่มีเหตุผลใดที่จะสามารถให้ความชอบธรรมกับการข่มขู่รีดไถประชาชนได้ ประธานคณะกรรมการกล่าวด้วยน้ำเสียงเด็ดขาดก่อนจะปิดการพิจารณาหลังจากผ่านการหารืออย่างยาวนานในหมู่คณะกรรมการในที่สุดคำตัดสินก็ถูกประกาศออกมาจะสิทธิ์ถูกตัดสินว่ามีความผิดฐานละเมิดวินัยร้ายแรงและกระทำการอันเป็นความผิดทางอาญา ฐานกรรโชกทรัพย์และใช้อำนาจในทางมิชอบบทลงโทษที่ได้รับนั้นไม่ใช่เรื่องเล่นๆเขาถูกไล่ออกจากราชการและถูกตัดสินจำคุกเป็นเวลาสองปีเนื่องจากมีหลักฐานชัดเจนว่าได้กระทำการที่ผิดกฎหมายและสร้างความเสียหายต่อประชาชนตำรวจนอกรีตคนอื่นๆก็ได้รับบทลงโทษที่แตกต่างกันไปตั้งแต่การพักราชการไปจนถึงการไล่ออกขึ้นอยู่กับบทบาทของแต่ละคนในคดีนี้ คำตัดสินดังกล่าวถูกเผยแพร่ต่อสาธารณชนทันทีเพื่อเป็นแบบอย่างของความโปร่งใสและการรักษาความซื่อสัตย์ของสถาบันตำรวจข่าวการลงโทษจ่าสิทธิ์และพวกพ้องแพร่กระจายไปอย่างรวดเร็วในเมืองเล็กๆแห่งนั้นประชาชนที่เคยรู้สึกถูกกดขี่เริ่มหายใจได้โล่งมากขึ้นเมื่อตระหนักว่ายังคงมีความหวังในความยุติธรรมในขณะเดียวกันผู้บังคับบัญชาระดับสูงของสำนักงานตำรวจแห่งชาติได้ออกคำสั่งพิเศษให้ข้าราชการตำรวจทุกนายถือเอาคดีนี้เป็นบทเรียนสำคัญในการประชุมแถวหน้าเสาธงผู้บังคับการนายหนึ่งได้กล่าวข้อความที่หนักแน่นจงเป็น ผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ไม่ใช่ภัยคุกคามใครก็ตามที่ละเมิดเราจะดำเนินการอย่างเด็ดขาดนี่คือจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยแต่เป็นจริง หลังจากคำตัดสินถูกประกาศและจ่าสิทธิ์พร้อมกับตำรวจนอกรีตคนอื่นๆได้เข้ารับโทษตามที่กำหนดบรรยากาศในเมืองเล็กๆแห่งนั้นก็เริ่มเปลี่ยนแปลงไปความรู้สึกหวาดกลัวและกดดันที่ชาวบ้านเคยรู้สึกค่อยๆเลือนหายไปถูกแทนที่ด้วยความเชื่อมั่นว่าสถาบันผู้รักษากฎหมายยังคงเป็นที่พึ่งของพวกเขาได้ข่าวการดำเนินการอย่างเด็ดขาดของหน่วยจเรตำรวจแพร่สะพัดไปอย่างกว้างขวาง ทั้งผ่านสื่อท้องถิ่นและเรื่องเล่าปากต่อปากนี่กลายเป็นจุดเริ่มต้นของการฟื้นฟูภาพลักษณ์ของตำรวจในสายตาประชาชนก้าวเล็กๆที่มีความหมายยิ่งใหญ่ในฐานะส่วนหนึ่งของความพยายามในการปฏิรูปภายในองค์กรผู้บังคับบัญชาได้ดำเนินมาตรการเชิงกลยุทธ์เพื่อปลูกฝังจริยธรรมวิชาชีพให้กับข้าราชการตำรวจทุกนาย มีการจัดประชุมใหญ่ที่สถานีตำรวจภูธรในพื้นที่ซึ่งเจ้าหน้าที่ทุกคนได้รับฟังการบรรยายโดยตรงเกี่ยวกับความสำคัญของความซื่อสัตย์สุจริตวินัยและความรับผิดชอบในฐานะผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ในคำปราศัยนายตำรวจยศใหญ่ท่านหนึ่งได้ส่งสารที่หนักแน่นว่าเราจะไม่ทนต่อการใช้อำนาจในทางที่ผิดทุกรูปแบบอีกต่อไป ตำรวจทุกนายต้องจำไว้ว่าเครื่องแบบที่คุณสวมใส่อยู่คือสัญลักษณ์แห่งความไว้วางใจของประชาชนเสียงของเขาก้องกังวานนำมาซึ่งจิตวิญญาณแห่งการปฏิรูปที่ต้องการจะปลูกฝังให้อย่างรากลึกผลกระทบจากคดีนี้ยังเห็นได้ ข้อชัดในการปฏิบัติงานภาคสนามในแต่ละวันด่านเถื่อนที่เคยเป็นฝันร้ายของผู้ขับขี่เริ่มหายไปประชาชนที่สัญจรไปมาไม่ต้องรู้สึกหวาดระแวงอีกต่อไปเมื่อเห็นการตั้งด่านจราจรเพราะขั้นตอนทุกอย่างถูกดำเนินการอย่างเป็นทางการมีการออกใบสั่งตามกฎหมายและไม่มีการกดดันให้จ่ายเงินนอกระบบเจ้าหน้าที่เองก็มีความรอบคอบและระมัดระวังในการปฏิบัติหน้าที่มากขึ้น เพราะพวกเขารู้ดีว่าทุกการกระทำที่เบี่ยงเบนไปจากความถูกต้องจะถูกตรวจสอบอย่างโปร่งใสและไม่มีการละเว้น สำหรับอาร์มแล้วทั้งหมดนี้คือรูปแบบของความยุติธรรมที่เขาต่อสู้เพื่อมันไม่ใช่แค่เพื่อพ่อของเขาแต่เพื่อคนอีกมากมายที่ต้องทนทุกข์อย่างเงียบๆมาโดยตลอดเขาไม่ได้ต้องการรางวัลหรือคำยกย่องสรรเสริญเพราะสิ่งที่เขาแสวงหามาตั้งแต่ต้นมีเพียงการดำรงอยู่ของคุณค่าแห่งความถูกต้องเมื่อกลับถึงบ้านลุงสมชายต้อนรับเขาด้วยรอยยิ้มที่อ่อนโยนเต็มไปด้วยความภาคภูมิใจและขอบคุณขอบใจมากนะลูกวันนี้พ่อรู้สึกเหมือนได้อยู่ในประเทศที่เป็นของเราทุกคนอย่างแท้จริงอาร์มเพียงแค่ยิ้มตอบกลับสั้นๆมันเป็นหน้าที่ของผมคอ รับพ่อทั้งในฐานะลูกและในฐานะทหารท่ามกลางความเรียบง่ายของเมืองเล็กๆแห่งหนึ่ง ในที่สุดความยุติธรรมก็ได้กลับมามีที่ยืนอีกครั้ง